สวัสดีครับคุณพ่อน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะครับกลับมาพบกับผมเช้านี้นะครับอ่าเช้าหรือเปล่าอุ้ยแปดโมงนะครับแปดโมงตรงเป๊ะเลยนะครับอ่าแดดเปรี้ยงๆมาตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวนะครับแต่ก็อากาศดีนะครับที่บ้านสวนทุ่งนาของผมในตอนนี้นะเพราะว่า อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศาเท่านั้นเองนะครับตามจริงเมื่อเช้าเนี่ยเรียกว่าเย็นกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเสียงนกเสียงอะไรร้องบรรยากาศก็บ้านๆธรรมชาติกันดีเนาะเมื่อคืนนี้ใครพลาดกันบ้างนะครับสำหรับการ qualify นะครับหา grid start สำหรับ F1 สนามแรกที่บาห์เรนก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นการ qualify ที่อาจจะมีทั้งสิ่งที่แบบว่าโอ้มันน่าจะออกมาแบบนั้นล่ะน่าจะตามเป้าเป๊ะๆหรืออาจจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรยังไงกันหรือเปล่าเดี๋ยววันนี้เราก็ค่อยมาคุยกันดีกว่านะครับก่อนที่เกมแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นในสี่ทุ่มคืนนี้นะครับห้ามพลาดนะครับสี่ทุ่ม ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับเจ้าของ pole นะครับอ่าเจ้าของ pole แรกของปีนะฮะแชมป์โลกของเราครับแม็กซ์เวอร์สตัปเปนจาก Red Bull Racing นะครับแล้วก็ควงคู่เพื่อนร่วมทีมนะฮะเซอร์จิโอ เปเรสก็มาโอ้นะฮะ Red Bull ทำได้ถูกใจแฟนๆเลยทีเดียวในรอบนี้ถือว่าเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะฮะถ้าเป็นบ้านเราใช่ไหมถ้าใครที่ถือเคล็ดนะถ้าเปิดมาแล้วมันทำเปิดหัวมาแล้วทำได้ดีเนี่ยมันคงจะดีตลอดปีตลอดฤดูกาลหรือเปล่านะครับ Red Bull วัน ทู ส่วนสอง Ferrari ก็ไม่ธรรมดานะครับก็ตามประกบมาไม่ได้ห่างไม่ได้หนีกันเยอะหรอกนะครับมาคันที่สามคันที่สี่โดยชาร์ลเลอแคลร์แล้วก็คาร์ลอสไซน์ครับอันดับที่ห้านั้นแทรกมาด้วยจอมเก่าผู้ร้อนแรงเหลือเกินนะครับนั่นก็คือเฮียโซ่นะครับเฟอร์นันโดอลอนโซก็ทำ ติดสตาร์ทได้ในคะแนนอันดับที่ห้าส่วนสอง Mercedes นะครับก็มาคันที่หกกับคันที่เจ็ดกันนะครับทุกคน วันนี้เราจะเดินไปคุยไปนิดนึงนะครับก็จะอยู่วนเวียนอยู่แถวขอบสระป่ากล้วยนี่แหละนะ <laughs> หากินแถวป่ากล้วยนะครับวันนี้ แล้วก็ หกกับเจ็ดนี่เป็น Mercedes ใช่ไหมครับแปดก็เป็นรัสโตรนะครับร่างกายอาจจะยังไม่พร้อมเต็มร้อยแต่ใจสู้เหลือเกินนะครับรถก็เป็นใจเลยทำให้ qualify มาได้คันที่แปดคันที่เก้าเป็นเอสเตบานโอคอนจากอัลพีนนะครับแล้วก็คันที่สิบเป็นนิโก้ฮาวเคนเบิร์กน้องเล็กครับอเล็กซานเดอร์อัลบอนของเราออกสตาร์ทคันที่สิบห้านะครับจากวิลเลียมส์นะฮะแล้วก็ น้องใหม่นะครับน้องใหม่รู้สึกว่าจะทำผลงานได้ ก็ตามมาตรฐานเดิมนะครับประสบการณ์กระดูกยังไม่แข็งพอนะครับรู้สึกจะไปสตาร์ทคันที่สิบแปด สิบเก้าลงไปนู่นนะครับทั้งออสการ์พิอัสตรีทั้ง นิกเดฟรีนะฮะ แล้วก็ โลแกนซาเจนนะครับดูเหมือนจะดีที่สุดในน้องใหม่นะเพราะว่าออกสตาร์ทคันที่สิบหกต่อท้ายจากอัลบอนนะครับเพื่อนร่วมทีมส่วน ติดสตาร์ทบ๊วยนะครับในวันนี้เป็นเปียร์แกสลีย์จากอัลพีนนะครับโอ้นะเกิดอะไรขึ้นกับแกสลีย์กันนะฮะทำให้เป็นไปในแบบนั้น ทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า เรื่องเรื่องของกริดสตาร์ทที่ออกมาเนี่ยมันเกินเกินคาดเกินความคาดหมายไหมอย่างที่เราเคยคุยกันนะฮะว่าใดๆแล้วก็ตามเนี่ย ในส่วนของอัลพีนแม้จะร้อนแรงขนาดไหนแต่นั่นก็เป็นเพียงผลการซ้อมใช่ไหมแต่พอจะจับ Flying Lap นะครับจริงๆในรอบเดียวก็กลายเป็นทาง Red Bull นะครับที่ยังยอดเยี่ยมแล้วที่สำคัญกว่านั้นก็คือพวกเขายอดเยี่ยมคู่ฮะ มันจึงถือเป็นสิ่งที่เรียกว่าตอกย้ำได้ชัดเจนนะครับว่ายังคงสมฉายาที่หลายๆท่านยกให้เป็นเต็งหนึ่งอยู่นะครับเวอร์สตัปเปนเองก็กล่าวยังถ่อมตัวอยู่นะฮะว่าการซ้อมการอะไรก็มีปัญหามีอะไรนะฮะความไม่ลงตัวอยู่ ดังนั้นการที่คว้าโพลได้ในรอบนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์ไม่ไม่น่าเซอร์ไพรส์นะแม็กนะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นโพลที่เซอร์ไพรส์อยู่ว่าอย่างนั้นนะครับในส่วนของเพื่อนร่วมทีมนะครับตอนแรกก็คิดว่าไม่น่าจะขึ้นมาได้ในขนาดนี้เลยแต่เปเรสก็ยังคงรักษามาตรฐานเดิมของเจ้าตัวได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับเขาก็บอกว่ามีปัญหากับเรื่องของ balance รถนะฮะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นธรรมดาใช่ไหมเพราะว่า Flying Lap รอบเดียวเนี่ยก็ต้องทำรถให้มันเบาที่สุดต้องเอ่อเขาเรียกว่า มีการ setting รถไปเป็นอีกในแบบหนึ่งซึ่งมันคงจะแตกต่างจากการ test การซ้อมที่ผ่านมาใช่ไหม ดังนั้นเพเรสก็เลยมองว่าตรงนี้ก็ต้องหา balance ที่มันลงตัวในในตอนแข่งขันนะนะ ในส่วนของชาร์ลเลอแคลร์นะครับตอนแรกผมเชื่อว่าน่าจะมีหลายๆคนตกตกใจนะครับโดยเฉพาะแฟนๆของ Ferrari นะครับผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะฮะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไปทะเลาะกับทีมงานไหมหรือว่ารถมีปัญหาอะไรยังไงไหมทำไมถึงไม่ออกไปวิ่งนะครับ ทำไมปล่อยเวลาให้แบบว่าเสียไปเปล่าๆสุดท้ายเจ้าตัวก็ออกมาบอกนะฮะว่า จริงๆแล้วมันก็เป็นเป็นแผนนะครับเป็นแผนของทีมนะที่ได้ตกลงร่วมกันเข้าใจตรงกันแล้วว่าคือออกไปมันก็ไม่ได้ดีกว่านี้หรอก ประเด็นแรกนะครับออกไปมันไม่ได้ดีกว่านี้ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นก็คือคิดว่าความแข็งแกร่งของ Red Bull เนี่ยน่าจะเข้าไปสอดแทรกไม่ได้หรอก ก็เลยเรียกว่าไม่ออกไปเนี่ยเก็บยางไว้ดีกว่า อ่าเพราะว่า ยาง soft ชุดนี้ถ้าถ้าออกไปเสร็จก็แสดงว่า มันก็ต้องเสียไปถึงไม่เสียไปมันถ้าเก็บไว้ใช้คืนนี้เนี่ยมันก็อาจจะเสี่ยงไปดังนั้นเก็บไว้ตั้งแต่วิ่งแค่ไป run เดียวเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะครับมาผมผมก็ว่าก็โอเคนะครับถือถือว่าทำถูกต้องแล้วล่ะเก็บเก็บยางไว้เผื่อมีแผนมีอะไรฉุกเฉินในคืนนี้ก็จะได้มียางเตรียมไว้ใช้งานได้ทันท่วงทีกันหน่อยนะฮะ แล้วก็คาร์ลอสไซน์เองนะครับนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะดูเป๋ๆนะครับความคิดเห็นของนักแข่งที่มีต่อตัวรถเนี่ยอาจจะไปคนละที่คนละทางอยู่แต่ก็เอาตัวรอดได้นะฮะ แล้วก็ Mercedes นะครับต้อง บอกตามตรงเลยนะฮะว่าเป็นผลการ qualify ที่อาจจะดูย่ำแย่นะครับเมื่อเทียบกับมาตรฐานเดิมที่พวกเขาเคยทำได้นะครับก็คืออันดับที่หกอันดับที่เจ็ดเนี่ยถือว่าเป็นเป็นเป็นอันดับที่ถ้าเทียบกับของเดิมอ่ะ โอเคมันดูแย่กว่านะฮะทุกคนส่วนเฟอร์นันโด อลอนโซนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะเขาร้อนแรงก็จริงในการซ้อมในการทดสอบที่ผ่านมาเนี่ยแต่พอจะต้องจับเวลารอบเดียวจริงๆ Flying Lap จริงๆเนี่ยกลายเป็นยังคง เหนียวยังคงไม่นิ่งเท่ากับในส่วนของทาง Red Bull แต่นะครับอย่าลืมนะครับว่าเวลาที่อลอนโซทำได้เนี่ยมันเป็นเวลาที่ยกระดับได้เยอะที่สุดเลยนะฮะก็คือเขาเร็วกว่าของเดิมอยู่ประมาณ สองจุด สองจุดสี่ นะครับไม่น่าจะเกิน สองจุดห้า จะอยู่ประมาณนี้ สองจุดสี่ นะครับ สองจุดสี่ กว่าๆนั่นก็คือ จากการทดสอบเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับว่า แอสตันมาตินต้นสังกัดใหม่ของเขาเนี่ย ก็ยกระดับขึ้นมานะครับเร็วกว่าเร็วเร็วกว่าเดิมเนี่ยประมาณ สองจุดสาม อยู่แล้วพอมา qualify เนี่ยก็ยังคงมาตรฐานเดิมดังนั้นจะบอกว่าแม้จะเป็น grid start ที่ห้าเนี่ยแต่ก็ถือว่าสุดๆจริงๆนะครับถือว่ามาตรฐานการซ้อมการ test ที่ผ่านมาเนี่ยยังคงมีอยู่ ที่เหลือก็คือเป็นการวิ่งแบบ long run แบบยาวๆกันเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนนะครับ แอลพีนนะครับทีมที่เรามองว่าน่าจะมีปัญหาพอสมควรเนี่ยนะฮะเปียร์แกสลี่ไปสตาร์ทคันสุดท้ายนู่นแต่เอสเตบันโอคองครับในฐานะของเด็กสร้างของทีมนี้ที่คุ้นเคยกับรถนะครับเป็นอย่างดีเนี่ยก็ยังคงไว้ลายนะครับยังคงรักษามาตรฐานได้ดีนะฮะสตาร์ทได้ใน top สิบอยู่นะครับเข้า คิว สาม มาได้นะฮะ ในส่วนของทาง นิโก้ฮาวเคนเบิร์กนะครับนักแข่งน้องใหม่แต่หน้าเก่าเนี่ยนะฮะแต่ก็โชว์ผลงานได้อย่างเซอร์ไพรส์นะฮะเพราะว่าน่าจะเป็นการเข้ามาใน top สิบในในใน คิว สาม ของเจ้าตัวเนี่ยในรอบนานเหมือนกันนะครับเท่าที่เท่าที่พอจะนึกได้เนี่ยนะ แต่การแข่งขันจะสร้างความแตกต่างได้แค่ไหนก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยก็อาจจะอาจจะยังยังคงไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับสำหรับแมกนุเซนนะฮะ แล้วก็ ค่ายส้มแมคลาเรนนะครับก็ยังคง ยังคงเข็นกันยากอยู่นะ ในปีนี้จะเป็นตัวหลักแล้วนะครับสำหรับแลนโดนอริสนะครับจับคู่กับน้องใหม่ซึ่งก็ไม่ถือว่าวัยห่างกันอะไรมากมายนักกรอกเนี่ย ไม่รู้ว่าแดเนียลริคาโดนะครับที่ตอนนี้ก็ย้ายไปซบ Red Bull แล้วเนี่ยนะฮะ จะมองยังไงจะคิดยังไงในตอนนี้มา <laughs> แค่นี้เหรออะไรอย่างนี้นะครับอ่ะแซวๆกันไปนะครับก็ยังคงจะต้องเหนื่อยจะต้องลุ้นกันอยู่นะครับสำหรับค่ายส้มนะครับเพราะว่าการซ้อมก็ตามตามที่เห็นนะครับการ test ก็ตามข้อมูลตามตัวเลขที่ปรากฏแล้วก็การ qualify นะครับก็อาจจะยังคงเรียกว่ายังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับสำหรับต้นฤดูกาลในปีนี้กันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของนักแข่งน้องใหม่นะครับอ่าก็ไปทยอยกันอยู่ท้ายแถวนู่นแหละนะครับอ่าปีแอร์แกสลี่ก็เรียกว่าอยู่อันดับสุดท้ายคันที่ยี่สิบถัดกันขึ้นมาก็จะเป็นทั้งพีอาร์ทรีนะครับทั้งเดลฟรีนะฮะ โลเกนซาเจนรู้สึกว่าจะดีสุดมั้งครับในน้องใหม่นะครับออกสตาร์ทคันที่สิบหกก็ออกสตาร์ทต่อต่อท้ายนะครับอัลบอนเพื่อนร่วมทีมนะครับอัลบอนคันที่สิบห้านะครับส่วนซาเจนคันที่สิบหกนะฮะ มีอะไรพลิกแพลงไหมครับรู้สึกว่าอัลฟาโรมิโอไม่จี๊ดเท่าไหร่นะครับในในช่วงแรกเนี่ยนะฮะหรือว่าจะปล่อยของตอนแข่งขันจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับวอลโตรี่บอตัสโจกวนยูปกติก็น่าจะสร้างความแตกต่างได้กว่านี้จะไม่ถ้าเทียบกับปีที่แล้วนะฮะนะในในการ qualify เนี่ย ปีนี้อาจอาจจะยังยังไม่เท่าไหร่ ทีมที่เรียกว่าเป็น คู่แข่งที่สอดแทรกกันมาในตอนนี้เราเราเห็นนะฮะว่า Red Bull น่าจะไปออกอยู่แบบว่าโดดเดี่ยวแล้วนะครับ หมายถึงว่าถ้าถ้าจะวัดจากจากผลการ qualify แต่การแข่งขันนั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะตอนนี้มันเหมือนเป็นการแบ่งแยกได้ชัดเจนนะครับว่า Red Bull เขาจะออกไปอยู่ในพื้นที่ของเขา ส่วน Ferrari ก็ยังคงรักษามาตรฐานได้นะฮะมาตรฐานเดิมได้ มาตรฐานเดิมในในช่วงไม่ใช่ช่วงต้นฤดูกาลนะครับอ่ะ ก็คืออาจจะ drop ลงมาหน่อยหนึ่งแต่ถือถือว่าไม่เยอะนะครับในส่วนของพวกที่ drop เนี่ยก็จะเป็น Mercedes ด้วยอีกทีมหนึ่งนะฮะอย่างที่บอกไปว่าผลการ qualify ของจอยของทันเซอร์เนี่ยในในที่นี่ก็เขาเนี่ยต่อให้ถูๆไถๆยังไงก็แล้วแต่ไม่น่าจะมี grid start ที่ดูดูแบบว่า ย่ำแย่ในขนาดนี้โอ้บางท่านที่เป็นแฟนเมย์เพิ่งเคืองผมนะว่าโอ้โหคุณปุ้ยคุณบอกว่าหกกับเจ็ดที่ย่ำแย่ใช่เหรอหมายถึงว่าเทียบกับของเดิมไงไม่ได้เอาไปเทียบทีมอื่นนะฮะ แล้วก็ ที่โดดเด่นขึ้นมานะครับก็คงจะเป็น ในส่วนของแอสตันมาตินนะฮะป่านนี้เฮียเซฟเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยต้องกัดฟันพวดๆมั้งฮะ ตอนตรูอยู่เนี่ยทำไมไม่ไม่ไม่จี๊ดแบบนี้วะ <laughs> เอานะครับจะเป็นยังไงก็ยังไม่ทราบได้เลยฮะอาจจะจี๊ดในรอบซ้อมรอบ qualify แต่การแข่งขันจริงนั่นก็คือมันมีหลายองค์ประกอบนะครับที่ต้องลุ้นกันต่อไปนะฮะ แล้วก็ ในส่วนของ แผนคืนนี้คิดว่าน่าจะง่ายสำหรับ Red Bull พอสมควรละนะฮะตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะนะครับว่าถ้าแม็กจะลุยเดี่ยวเลยหรือเปล่าแต่ไปไปมามาเอาเปเรสมาเฉยเลยนะพอเปเรสมาอะไรมันก็ง่ายขึ้น ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่แฟน Red Bull อาจจะมองว่าโอ้นะครับคุณปุ้ยนะฮะแบบว่า เขาจะใส่กัน เขาจะเล่นแผนนี้กันตั้งแต่ตอนแรกเลยเหรอนะฮะน่าน่าจะใส่กันให้มันสุดๆไปเลยตั้งแต่ช่วงนี้แค่แค่สนามแรกเองเนี่ยเออจะมาจัดแผนจัดอะไรกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอนะฮะ อืมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่าแต่ ก็เพนเพเรสนะกลับมาได้ในแบบนี้ผมก็คิดว่าคำที่ดรเฮลมุตพูดนะว่ารถเนี่ยเราจะแฟร์ๆนะครับก็คือทำทำให้มันโอเคทั้งคู่นั่นแหละเนี่ยก็น่าน่าน่าจะเป็นประมาณนั้นมั้งฮะ ใจจริงก็อยากจะเห็นแบบนั้นแหละครับคือใส่กันเลยนะฮะอ่าก็ใครชนะก็ถือว่าดีงามสำหรับแฟนๆ Red Bull หมดละมั้งใช่ไหม เพราะอย่าลืมนะครับว่าเซร์คิโอ เพเรสในปีที่แล้วรายชื่อของเขาคือนักแข่งที่มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกคนหนึ่งเลยนะณช่วงเวลาหนึ่งของฤดูกาลนะครับก่อนที่แม็กจะลอยลำเนี่ยนะ ดังนั้นก็ถือว่าออกสตาร์ทในในตรงนี้ก็ ใส่มันเต็มที่กันเลยเถอะฮะเออนะจะกันไม่กันเนี่ยอย่าอย่าพึ่งเลยมั้ง <laughs> ความคิดเห็นของ แฟนคนหนึ่งนะครับอ่าไม่ใช่แฟนทีมไหนเราแฟนรวมๆกันไป นะแล้วก็ในส่วนของ Ferrari จะไหวหรือเปล่าล่ะ Ferrari กับทาง Mercedes เนี่ยเหมือนออกตัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะฮะว่าเรายังตามหลัง Red Bull อยู่ช่องว่างมันเยอะ อ่านะครับก็จะพูดตรงกันในแบบนั้นแหละไม่ว่าจะเป็นทันเซอร์เนี่ยบอกว่าโอ้นะปีแล้วผมว่ามันก็หนักหนาสาหัสแล้วนะ ช่องว่างเนี่ยมันห่างนะมาปีนี้เนี่ย หนักไปกว่าเดิมอีกอืมนะครับ <laughs> จะมีเซอร์ไพรส์จะมีปาฏิหาริย์โอ้ใช้คำว่าปาฏิหาริย์นี่เหรอ อ๋อก็อย่าเพิ่งอะไรมากมายนะครับผมก็พูดไปตามเนื้อผ้าตามตัวเลขตามผลงานที่มันออกมานั่นแหละตราบใดที่ล้อยังไม่หมุนนะครับไฟยังไม่ได้ส่งสัญญาณมาสนามแรกยังไม่เริ่มต้นและจบลงเนี่ย อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นนะครับทุกคนเนาะในสำหรับค่ำคืนนี้สี่ทุ่มกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นอย่างไรนะครับค่อยมาฉลองความสำเร็จให้กับนะครับผู้ชนะในบาห์เรนแล้วก็สามคนบนโพเดียมว่าจะเป็นใครนะครับใครที่คิดว่าตัวเองน่าจะอดหลับอดนอนไม่ไหวก็มีเวลาก็ เตรียมให้ดีๆนะครับไม่อยากให้พลาดนะเพราะว่า มันก็ไม่ได้ดึกมากหรอกนะสี่ทุ่มเนี่ยใช่ไหม สี่ทุ่มเต็มที่ก็ต่อให้จะมีอะไรฉุกเฉินนะครับมี safety car มีอะไรต่างๆเนี่ย ผมว่ามันก็เที่ยงคืนละไม่ไม่ไม่เกินนั้นหรอกห้าบวกลบกันนะ แล้วคืนนี้รู้สึกว่าจะมีฟุตบอลด้วยนะครับเกมแดงเดือดใช่ไหมล่ะอ่าใครเป็นแฟนแมนยูใครเป็นแฟนลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับเพราะว่าทั้งสองทีมก็ ต้องการพื้นที่ในการที่จะขึ้นไปลุ้นหัวแถวให้มันมากกว่านี้แมนยูก็ หวังลึกๆนะครับว่าจะมีโอกาสได้ไปเรียกว่าแย่งแชมป์นะฮะจากสองทีมที่อยู่ด้านบนพวกเขาในส่วนของลิเวอร์พูลก็อยากจะเข้าในโซนที่มันเรียกว่า top สี่ top ห้าให้มันมากกว่านี้หน่อยดังนั้นก็ฟุตบอลน่าจะมาประมาณห้าทุ่มหรือเปล่าครับผมผมไม่ชัวร์นะครับว่าห้าทุ่มตรงหรือว่าห้าทุ่มกว่าๆนะแต่ใดๆแล้วมันก็จะอยู่พร้อมๆ F1 นั่นแหละคิดว่า F1 น่าจะยังแข่งขันไม่จบนะฟุตบอลน่าจะลงสนามกันไปนะเอาคอกีฬาวันนี้ก็คงจะได้อุหลับอดนอนกันสมใจนะครับมีเวลาวันหยุดนะครับในวันนี้ก็ชิวๆเลยครับสำหรับผมนะครับอยู่ไร่อยู่นาเหมือนเดิมนะครับก็คงจะเตรียมเนื้อเตรียมตัวสำหรับคืนนี้สำหรับการเก็บข้อมูลสำหรับอะไรเพราะว่า งานของผมก็ยังคงเพียบนะครับ World Superbike ยังคงเป็น Race Super Pole Race ที่สองกันอยู่นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูแต่ F1 นะครับแล้วไม่ไม่เคยดูสองล้อนะครับ MotoGP รายการ World Superbike รายการอื่นๆเนี่ยแล้วอยากจะลองเปิดใจดูก็ไปติดตามผมได้ในอีกช่องหนึ่งนะครับ YouTube ช่อง Biker Man คนรัก MotoGP นะครับอ่าช่องนั้นผมก็จะอาจจะนำเสนอเรื่องราวที่ ลงจำนวนคลิปหรือว่าความต่อเนื่องอาจจะมากกว่า F1 คือ F1 เนี่ยผมเพิ่งที่จะมาลงคลิปทุกวันนะครับในช่วงเนี่ยสัปดาห์ที่ผ่านมาคือก่อนหน้านั้นเนี่ยผมหายไปยาวเลยนะฮะเพื่อนๆหลายท่านสงสัยว่าเอ๊ะนะครับคุณปุ้ยเนี่ยสงสัยไม่เอาต่อแล้วมั้งครับทิ้ง F1 มาหรือเปล่าไม่ทิ้งฮะตอนนี้ก็พยายามที่จะรักษาความต่อเนื่องของตัวเองให้ได้นะครับมีงานมีอะไรที่มันยุ่มยุ่มยิ้มก็ปัดปัดพักไว้ก่อนนะครับเอางานตรงนี้ก่อนรู้ว่าเพื่อนๆก็ติดตามกันมาพอสมควรในระดับหนึ่งดังนั้นก็ไม่อยากจะทำให้ผิดหวังนะครับก็ขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนนะครับหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบไม่โดนใจนะครับว่าอยู่ๆเรามาช่องเกษตรช่องขายปุ๋ยขายเครื่องสูบน้ำหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะฮะนี่ก็คือช่องมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายหรอกแต่ก็มีความเหนียวแน่นของแฟนๆกันอยู่จัดรายการแบบบ้านๆนะครับเน้นการพูดคุยเน้นการเสพที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฟังไปนะครับอาจจะไม่มี Special Effect ไม่ได้ถ่ายในสตูดิโอไม่ได้มีแขกรับเชิญไม่ได้มีอะไรเหมือนกับที่อื่นเขาทำแต่นั่นก็คือเป็นที่อื่นนะครับ ที่อื่นก็คือที่อื่นที่นี่ก็คือที่นี่แล้วผมก็คือคนนี้คนเดิมนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะครับคืนนี้ก็ค่อยไปลุ้นสำหรับเรื่องของกริดนะครับสตาร์ทที่ออกมาแล้วก็ผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจะเป็นไปตามคาดหรือเปล่าสี่ทุ่มตรงเจอกันครับ